ปัญหาโลกแตกอยากทำธุรกิจนวดหน้าอยากเปิดร้านนวดหน้าแต่ไม่รู้จะเริ่มต้นเรียนคอร์สไหนดี สิ่งแรกเลยนะคะ คุณจะต้องรู้ก่อนเลยว่าลูกค้าเนี่ยปัญหาหลักๆของเขาคืออะไร 1. ไม่มีเวลาดูแลผิวหน้าตัวเอง แต่อยากผิวหน้าใส ดูแล้วแบบนุ่มสดชื่น ชุ่มชื้นอย่างนี้ก็แนะนำเป็นคอร์สนวดหน้าใสค่ะ 2. นะคะริ้วรอยเริ่มมาแล้ว ฉันกำลังจะแก่แล้วเหรอเนี่ยก็เหมาะกับการนวดยกกระชับปรับรูปหน้าลดเลือนริ้วรอยด้วยมือนะคะ ประเภทที่ 3 เลยค่ะทำงานหนักมากทั้งกล้ามเนื้อศีรษะกล้ามเนื้อใบหน้าเกร็งแข็งตึงธัญก็จะแนะนำลูกศิษย์ให้เป็นการนวดกัวซายกกระชับปรับรูปหน้านะคะ เปลี่ยนหน้าบานเป็นหน้าเรียว เปลี่ยนผิวห้อยคล้อยให้ยกกระชับในยุคนี้เนี่ยปัญหาที่เจอหนักสุดๆเลยก็คือออฟฟิศซินโดรมค่ะ คอบ่าไหล่ตึงหนักมากปวดหัวไมเกรนเรื้อรังธัญจะแนะนำให้เป็นกัวซาเกาหลีค่ะ เพราะเราจะมีการนวดผ่อนคลายคอบ่าไหล่สะบักที่ตึง นวดมือนวดแขน และนวดใบหน้าให้เรียวยกกระชับได้อีก ฉะนั้นเนี่ยถ้าเรารู้ว่าปัญหาของลูกค้าคืออะไร เราก็จะรู้เลยว่าในคอร์สแต่ละคอร์สที่เราเรียนเนี่ยเราตอบโจทย์แก้ปัญหาให้ลูกค้าอย่างไรได้บ้าง และสิ่งสำคัญที่สุดคุณจะต้องเข้าใจเทรนด์ในโลกของอนาคต ลูกค้าไม่ได้ต้องการแค่แก้ปัญหาให้สบายขึ้นผ่อนคลายขึ้นหน้าเรียวยกกระชับขึ้น แต่ลูกค้าต้องการความรู้สึกดีๆ ทางใจด้วยนะคะธัญก็เลยมีการใช้ขันทิเบตเนี่ยควบคู่เข้ามาผสานกับการนวดหน้าด้วยค่ะ ในหลักสูตรของธัญญานีนะคะ เรียนจบครบสอบผ่านคุณได้ใบรับรองจากกระทรวง 60 ชั่วโมงทันที ท่านไหนสนใจอยากเรียนนวดหน้า ไม่รู้จะเริ่มต้นคลาสไหนแบบไหนอย่างไรดี ลองฟังคลิปนี้ดูก่อนนะคะ แล้วมาเจอกันกับครูธัญสอนนวดหน้าพลิกชีวิตที่ธัญญานีสวยงามสง่ามีปัญญาอย่างมืออาชีพค่ะ